สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ตาหกล้อซิ่งครับ ป๋าเราสั่งด่วนครับศรีสะเกษพี่น้อง ป๋าเราสั่งด่วนศรีสะเกษก็ ไป ไปซื้อรถครับ ป๋าเราสั่งไปซื้อรถครับ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวไปรอชมกันว่า จะ จะได้รุ่นไหนมา เออไปจ่ายทางพี่ เดี๋ยวจะพาไปหันน้ำนี่ก่อน <laughs> ไป จอดกัน ไหว โอ้ เงินสดบ่มีเส้นอย่างเดียว
เล่นอย่างเดียว
มีบูการ์ดไหม
ผู้การ
มีไหมเบอร์โทรก็ได้
เบอร์โทรค่ะ บอกได้ไหม
ได้ยัง
เรียบร้อย แปดศูนย์ห้า หกสามแปด ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์
เฮ้ย ของน้ำ มากับ เอส เจ็ดร้อยครับตัวแรงป๋าเราสั่งด่วนครับเปิดสิคำมืดเปิดตาได้หน่อยครับต้องรอชมว่าสมาชิกใหม่ป๋าเราจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าจังหวัดศรีสะเกษครับ อำเภออะไรอุทุมพร มันว่าเฮ้ย มันน่าจะประมาณนี้ครับเห็นเขาว่า เห็นหัวหน้าใหญ่เขาบอกว่าอุทุมพรมาสั่น แม่งเบรกมือไหม ระบบลิกแป๊บครับ แล้วตอนนี้จอดเข้าเซเว่นก่อนนะ เราเข้าเซเว่นก่อนเดี๋ยวคุณครูไปหาซื้อแนวกินก่อนนะ ด่วนเลยครับแป้งบอกกันวังคำหนึ่งครับแป๊บเดียวไปเราไปซื้อเลยว่าสันแม่ง จัดไปครับ ก็อยู่เป็นกำลังใจครับเดี๋ยวเข้าไปฮอดแท้ๆศรีสะเกษนี่ ไม่ไกลครับป๋าเราบอกไปเลยถ้าป๋าเราสั่งด่วนก็ ตรงไหนก็ได้ที่นายสั่งครับศรีสะเกษก็แค่ปากซอย เขาอยู่ไสบุนี่ อยู่ปตทแถวสุรินทร์เหรอครับ โอ้ทางนี้เขาเปิดเครื่องเสียงครับ มือนั่นปลาเราเอาไปส้นงาใหม่ครับนี่ บาทหน่อยนึง อู้แต่แรงมากครับวันนี้ แห้งแลนหูรับตับใหม่เลยเลยพี่น้อง มาสามไอครับวันนี้มาเชเบียกับคุณครู่ครับผม กะสิบ่ฮอดดึกแน่อยู่บ่พี่น้องกะสิดึก กะสิดึกแน่ครับ อู้ทางพูนเปิดเครื่องเสียงครับ คันก่อนๆที่เราไปดูไว้กับป๋าเหลาหลายๆคันที่ผมได้ถ่ายคลิปลงไปก็ ไม่ถูกใจครับแต่ป๋าเหลาแกชอบคันนี้ครับ ป๋าเหลาชอบคันนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้นคันนี้ยังไม่ได้ไปดูเลยนะป๋าเหลาเห็นแค่ในรูปก็ป๋าเหลาบอกซื้อเลยว่ะ ป๋าเหลาบอกถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ <laughs> รถดีๆแกไม่ค่อยชอบครับต้องชอบแกจะชอบรุ่นแบบนี้แหละครับ ก็ไปถึงก็ยกกลับเลยครับยังไม่ได้ไปดูรถนะครับนี่ ก็แค่โทรไปคุยกันตอนเย็นนะครับโทรไปถามสเปคก็ ป๋าเราบอกซื้อเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีครับว่า อ่าจะซื้อได้ไหมแต่ป๋าเราบอกซื้อก็ต้องซื้อครับ ป๋าเราบอกซื้อก็ต้องซื้อครับ คือสิมักอยู่ดอก เลยพวกขั้นใหม่ๆเหลี่ยมๆแกเมื่อบันไดครับแกก็รู้ๆกันอยู่ว่าป๋าเราสายปลุกเสกครับก็ เดี๋ยวได้โหดมันฮากันแน่นอนครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวครับป๋าเราบ่มีซีเรียสครับ สุดจัดประหลัดบอก วันนี้ก็ต่อหางทะเลเบิดมือครับบ่ได้หยัง หน้าบูดหน้า <laughs> เมื่อยครับแกก็เมื่อยเฮาก็เข้าใจอยู่ครับว่าแกเมื่อยบางทีแกเหนื่อยเราก็ไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายแกเท่าไหร่ครับ บางมื้อแกอารมณ์ดีครับม่วนกุ๊บเบิดมือกันล่ะพี่น้อง ก็มากับลุงครับแล้วก็คุณครูเขาเข้าเซเว่นยังไม่ออกมาเลย เขาสิฮอดอ่าอุทุมพรประมาณสามทุ่มนะครับประมาณสามทุ่มเพราะว่า เพิ่งออกมาจากบ้านครับกำลังออกมาตอนนี้ก็ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งแล้วหรือเปล่า ตอนนี้สองทุ่มแล้วครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับฮอด อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งฮอดก็ ก็อาจจะดึกนิดหน่อยนะครับถ้าไม่ได้ลงคลิปให้ดูก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าแต่เช้าเนาะ เธอสิเรียนกับฮอดบ้านกับสิดึกครับพี่น้องแม่เที่ยงคืนตีหนึ่งบ่ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ารถใหญ่ครับเรามันแล่นเร็วคือปิกอัพเลยบ่ได้ครับ มากับ เอส เจ็ดร้อย ตัวแรงครับ มาซื้อรถดำนะครับวันนี้เรามาซื้อรถดำให้ป๋าเหลา ถ้าป๋าเหลาสั่งซื้อนี่บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนครับ ย่างอ้อมรถอยู่นี่แล้วพี่น้องอย่าว่าอย่างไรสัน อ่ะก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับเดี๋ยวถ้าได้ตัวแล้วก็จะได้รีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับสมาชิกใหม่ป๋าเหลาจะเป็นคันไหนนะครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอน ถ้าป๋าสั่งลุยแล้วก็ต้องลุยครับ อ๋อเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ